เฮาอันบ่ได้ไปตักหาบมาเนาะเมื่อก่อนน่ะหาบมาอาบอยู่เฮือนบ่
โดย แม่ โดย
บ้านนี้สำบายบัดนี้ หามบ่ไปอาบน้ำไปว่ะ มายวกอาบเลย
โดย
สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้ข่าวดีมาตลอด เมื่อวานนี้ก็ได้ที่นอนบ่
โดยสองคืน
สองสุด นอนแล้วบ่
นอน
เป็นอะไร
อ่อนดีอยู่
<laughs> มื้อเพิ่นสิมาน่ะ
ยัง สิประมาณใกล้สิฮอดบุญพู้นแหละ
ใกล้แล้วบ่บุญบ้านเจ้านี่
ใกล้แล้วยัง10มื้อ
ยัง10มื้อ
โดย
นี่แสดงว่ายัง10มื้อเพิ่นสิมาซะเนาะ
โดย
เพิ่นสิมาดินบุญเนาะ
โดย
มาเดี๋ยวสิไปอีกบ่หรือว่าจังได
ไป
โดยเอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศการยินดีต้อนรับ เข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะ เมื่อนี้กับพ่อๆกับสาวแก้วก็อยู่ บ้านสาวอ้วนสวนนาวพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เป็นสาวอ้วนสวนฮ้อนนะบัดนี้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าเป็นฤดูฮ้อนเนาะ <coughs> เสียงก็ยังแหบๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นหวัด ยังบ่เซาวัดอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดพี่น้องบ่ได้พบบ่ได้พ้อทางสะอ้วนกับ โดนสมควรเนาะ กะหลายมื้อหลายวันพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเนาะ มาตั้งแต่มื้อเพิ่นทางสร้าง เป็นจังไดเนาะสร้างเพิ่นใช้ดีหรือบ่จังไดกะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ตั้งจากได้สร้างแล้วเนาะโดย ฮะจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปพูดคุยโอ้ลมนำทางน้องอ้วนกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าตัว มาบัดนี้ แปลกหูแปลกตาพี่น้อง ตัว ลำลองเนี่ยที่เป็นตัก ทางสระพี่น้องเนาะ ตัว เรียบร้อย มีกระสาสบู่ ยาล้างหัวครีมอาบน้ำมานี่เนาะ มาเมื่อนี้ เห็นกระทังพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นซื้อมาให้ใหม่เนาะแฟบกระทงบากไง มีกะละมังซักเครื่อง น้ำพนมแห้งอยู่บ่นี่ โอ้แห้งสมควรอยู่
ผัวน้องเพิ่นมาเด้ว่าสิได้มาเฮ็ดซอย มาจากไดเนาะมากับบ่ขาดเงินขาดคำบ่มีเงินมีคำคือเก่าเนาะ
โดย
ไปเห็นยังสะอ้วนนะ
นานปลูกผัก
นั่นปลูกผัก
โดย
เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
เพื่อสิได้แต่ละนะ
มันยังคือเอาเสียมซื้อ
โดย
บ่มีเสียมนั่นบ่
โดย
ตัว เพื่อสิได้นานนึง
ลืม
จึงเลย
โดย
เจ้าคือบ่เฮ็ดนานยาวแน่
เจ้าเคยเฮ็ดบ่
โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดน้อยแท้เฮ็ดนานยาวไปอีกกว่านี้ก็น้อยนึง
มันเยอะยากบ่แขนสั่นบ่อันนี้ใครแน่มันเยอะง่าย
บ่มัน
บ่แม่นเฮาเฮ็ดยาวไปน้อยทำนี่
เพิ่น
น้อยยาวเนาะ
อยู่แต่ว่าเฮ็ดน้อยยาวเด้มันได้หลายได้
หรือว่าเราอยากปลูกหลายแนวแล้วว่านานเป็นองมององมอง
ขุดเทื่อสิได้เพิ่นว่าเด้
ที่ถ้าชนทั้งหน้าที่ปลูกหมักแตง
โอ้ปลูกหมักแตงหมักแต้งข้างบ่
โอ
โดย
โอ้สะมาเทื่อหน้าบ่ต้องห่วง
แล้วก็สิปลูก
มากินน้ำเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดยถ้ามันมาก
<laughs>
เพิ่นซื้อในผักบุ้งแล้วก็ ในผักหอมมาให้มือว่า
โอ้
ผักกาดสามแนว
ผักบัวได้แล้วบ่
เพิ่นมาให้ปลูก
ยัง
ยังผักบัวบัดนี้
โดยเพิ่นว่าคอยว่า อย่าปลูกหมักแตงพร้อมเดี๋ยวสิซื้อมาให้เพิ่นว่า
ไผสิซื้อมาให้
ว่าจำ
บ่จัน
โดย
ก็ดีเด้อเนาะเฮาเพราะว่าเฮามีน้ำก๊อกเนาะน้ำก๊อกก็ใกล้แน่บางเทื่อบ่น้ำก๊อกเอาน้ำนองก็ได้
โดย โดย
ขอเพียงแต่มีนะทางสะอ้วนนี่พี่น้อย เนาะ เมื่อก่อนเพิ่นบ่มีเพิ่นก็อยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังป้าดินก็เบิ่งนี่
โดย คอนกุ้มๆเนาะ
คนกุ้ม
แข็งบ่แข็งกระเบิ่งจากเราคุด
โอ้ดินยามแล้งบ้านเฮาบ่คือดิน ห้วนน้ำใด
ตัวนั้นนี่หดแล้วบ่ตัวนั้นน่ะโอ้น้ำ
น้ำไหลลงเนาะ
ไหลลงมาเนาะ
โดย อ่อนแน่บ่นี่
น้ำสร้างเพิ่นก็ยวกออกดีอยู่
เสียมมันจกอยู่เฮือนยาก็บ่มีบ่
มี ไปเอา
ไปทางใดล่ะลูกนอนเว้นบ่
ไปลิน
ไปดิน
โดย
เอ้ามื้อนี้เพิ่นคือฮู้แท้มื้อนี้วะ
อาบน้ำแล้วก็ไปลินนะ
กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้เนาะ
ยังไม่กินข้าวเที่ยงกินแต่ตอนเช้า
กินข้าวกับหยังเลยตอนเช้านะ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ปิ้งปลาทูสาบุญซื้อเมียนให้
โอ
โอ้กินอาหาร้ทะเลบ่ธรรมดา
<laughs>
บ้านเฮาบ่ได้ติดทะเลเด้แต่ว่าได้กินอาหารทะเล
แม่น โดย
แต่ว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาโต มายังเคยไปนั่นเอาน้องไปดินบ่ลูก โดยโอ้ปลาโต
จบเนาะแม่เรียกเอาน้องไปหาดิ ไปหา
บ่ปกติลูกเพิ่นนี่แอบได้
อืม
แต่ว่ามื้อนี้นี่ฮู้ลูกเพิ่น
แม่อาบน้ำให้เลยไปลินนะ อาบนะ
จังได้ใส่ดีอยู่บ่น้ำก๊อกนี่
โดย
หยุ่มแห้งอยู่บ่
โดยแห้งแต่มันจะพืด
มันอยากพืช
อยากคือหน่อยนึง ก็ธรรมดาแล้วน้ำโยมเฮ้ย
<laughs>
มือตะมีว่าหมอนนี่
โอ้
ว่าหมอนได้น้ำปะ เมื่อยดอกแบบนี้วะ
<laughs>
แต่ใครกลัวเฮาไปหาบไกลๆพุ่นอยู่เนาะ
โดย
มาบัดนี้ได้ทั้งอันว่าโท อานากระทัง
ทางเพิ่นมาให้เมื่อวานนี่
โอ
แล้วก็ที่นอนสองเครือ
้ ที่นอนก็ได้มาอีก
โดย
ป้าโต
คักปานหยังบาดนี้
โดย
ดีใจนำแม่น
นอนอุ่น
ได้รับข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
แบบว่าตั้งแต่อันว่าเพิ่นเปิดคลิปมานี่ถือว่าข่าวดีเข้ามาตลอด ทางบ้านสะอ้วนเนาะ
โดย
ทางเฮาก็ดีมุกดีใจน้ำน้องอ้วนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ที่มีสะพานบุญเข้ามาเรื่อยๆว่าซั่น
ผู้ ไม่ขอนิบจะข้อเสือพุ่นซะ <laughs> มันเสียงสวดสวดสวดเด้
<laughs>
ปานอยู่ในเหยียบป่าตองแห้งแน่เนาะ
โน <laughs> ถ้าว่าฮอดดินแบบนี้ค่ะอยู่เนาะ
โดย
อ่อนนี่
ใช่อยู่บ่นี่คือสิออก
เฮ็ดมาสียาวๆฮอดพี่ซะสวน ค่อยว่า
ยาวหรือบ่
โอ้ยยาวกูดีแน่หน่อยหนึง
แต่เฮ็ดนานก็ให้มันยับออกอีกเนาะนี่มัน
แม่นเจ้ากันโพดเจ้ากัน ใครแน่แบบว่าเฮาปลูกผักกินเองเนาะเฮาจังบ่ได้ซื้อ ถ้าเฮาไปซื้อเพิ่นก็ห่วย เฮาบ่มีเงินนึกเทื่อก็บ่ได้ใส่ฮอดแจ่ว ผักกัน
มีแต่ว่าเราปลูกเอง โมมีของอยู่ของกินก็ยังช่วยลงมาเอาผักเอาหญ้าขึ้นไปลวกจ้ำเจียวเนาะ
แม่นเดี๋ยวไปเอาว่าแต่ใช้สะใหม่นี่
ไม่ก็ไฟเพิ่น
เอาลำนี้
โดย
โอ้มันสิเบิดได้สะอ้วนเอ้ยนี่
เบิดหลายลำเติบได้เนาะสาวอ้วน
โดย
<laughs>
3-4 ลำพุ่นจ้ะ
เพิ่นมาตัดให้มื้อเช้านี่
เออ
ว่าสิไปเอาอยู่นะพาไปถ่ายพุ่นแหละ
ไปเอาอยู่หน้าจะพูดแบบนี้นะ
โดย
เอารถไปเอาบ่
บ่ได้แบก
เจ้าน่าสิเบกไปเอา
โดย
ป้าขันลูกอยู่ใครอยู่เนาะ
ลูกมันอยู่แอวหนึ่ง บ่าหนึ่งกะ แบกไม้
ป้า
ลูกอยู่แอวบ้านหนึงแบกไม้
โดย
สาธุ
เพราะว่าสิกล่อมให้เขานอนหลับ
รับ
เขาสิไปป้าเขาบัดยันเขาละมือเนาะ
บ่หานฟ้า
แม่นจังว่าโปร่งโค้งเข่ง ครัวหาแม่หนูโอ้ยเว้นแล้วเถียงก็สูงเติบซับ
โอ้ย มันบ่แม่นใกล้บันไดเนาะ
โดย
ที่ว่าที่ถ้าเพื่อไปฮอดลูกก็ตื่นได้ทางนี้ เพื่อตัดเอาไม้
ไกลเติบติ
โดย ผักโรงเรียนไปพุ่นเลย
พี่น้องเอ้ย ไปแต่เฮือนเพิ่นเฮ็ดประตูเรียบร้อยบาดนี้เนาะ
โดย
บ่ฮ้อนบ่บัดนี้
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
บ่ เขาลงอยู่ตาราง
<laughs>
<laughs> เอาว่าจันใส่ซื้อให้สาวอ้วนชวนหนาววันนี้สาวอ้วนชวนฮ้อนได้บัดนี้
<laughs> บุญบ่เขาบ่ห้องนุ่งหน้านอนหนาว <laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้ งานพักเพิ่น เจ้าเคยปลูกอยู่บ่
เคยปลูกแต่มะแตงนี่
โอ
ครั้ง้แรกได้เนาะปลูกผัก
พักนี่บ่เคยว่าพัก
บ่
โอ้ สมพอแล้วจังเฮ็ดนานน้อยแล้ว
มีแต่เจ้าหา
เราบ่เคยเนาะ
มีแต่เจ้าไปหากี่พุ่นพุ่นแล้วเฮือนยาเจ้าพุ่นแล้วมาใส่
ทันอยู่กว่า
เลยเฮ็ดสำนี้แหละพอดีโฮดนะพอดีโฮดหมอน
อืม
บ่ได้ฮดหมด
ใหญ่
<laughs> เนาะ
แบบเอาพอดีกินเลย
เลยมันก็แนมก็คืองามแน่นานน้อย
อืม
แม่นปลูกธรรมชาติบ่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยถ้าหมักแตงถ้าหมักถั่วปลูกเบิดเลย
น้อยอยู่
เลย
มาเถอะนาบ่ต้องซื้อมาละมานี่ก็มากินน้ำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
เดินหายังกิน
ฟ้าแล้ว
เดือนห้าพุ่นแหละเนาะ
เลย
พอดีเลย
มันอาจสิฮอดเดือนหาดิที่ยังบ่ได้ปลูกเนาะ
เลย
แม่น
เออ
คือว่าเนาะเฮ็ดมื้อนี้คือสิได้แถวประมาณนี้เนาะ
แม่น
เลย แล้วก็ไปเอาไม้เล่น
คือมันก็คือว่า ได้นานนะก็ปลูกน้ำเนาะคันว่าสิปลูกบาดเดียวมันเฮิง
แกเอาไม้อีก
เออบ่ได้ทันปลูกเลยไก่ทันปลูกอะ
ได้ไม้ละเบาเราอยู่ใช้ละไม้นะ
เก็บเมียนซื่อๆ ผู้ใด หาผู้เฒ่าผู้ใด
อ่าตัว
เอ้า สิเอาตอนเว้นนี้
ตัวแรง
โอ้คิดว่าตอนเว้นโอ้ฮ้อนแดดได้
แดดฮ้อนก่อน
บ่เป็นปลูกดอกคันสิปลูกอะ
แม่น
ไก่ หมด
เราต้อง เอามาเฮ็ดผักอันกับอันในพอได้เนาะ
เลย ได้ข้างนั้นยังบ่ เฮ็ด
เพื่อสิสานหอบ
เลย
ให้ไปตัดไม้ให้ตัวนี้ไม้ลักนี่
เป่าเองไปเก็บพุ่นข้างป้าอ้อย
เอา โอ
แล้วก็เฮ็ดเอากับลูก
้ แต่ว่าเอาไปเอาไม้มาเพื่อสิสานแค่อีก ต้องใส่แค่ได้เพราะว่ามีอัน ไก่เนาะ
บ่เฮ็ดทีเอา
เฮ็ดที่
ทีทั้งลุ่มมัน
ได้เปลืองได้เนาะต้องใส่ไม้หลายเฮ็ด
โอ้
เลย
ตีมเอา
ใส่ห้าวเลยแล้วก็ยานทั้งลุ่มแล้วก็พอแล้ว
ไล่เอา
เลย ไหลเอาลงไปซะแล้ว
<laughs> มีแบ่พอบ่ทางนี้กะ
มี
โอ้
แบ่เพิ่นนกมันแบ่เฮาเนาะ
โอ้
แมน
บ่ถ้าจะมาอันเฮ็ดนี่
เออ
แบ่นี่ใครอยู่หน่อยนึงเพราะว่า เผื่อสิมาเทื่อนึงเนาะอันไก่นี่ตี้คู่มือ
ได้
ต้องระวัง
สิปลูกผักบุ้งเห็นนานน้อยนี่ฮะ
ครบเลยนะผักเนาะ
อ๋อ
เด้อ
มีผักบ้งผักบัว
บ่มีผักหอม
ผักบ้งผักหอม
ผักกาด
ผักกาด
เลย
เอาคุดก็เฮ็ดนาน
บัวนี่ยังบ่มี
เลย
ค่อยเฮ็ดไปแต่ละมื้อ กะมันแดดแล้วก็ย่าเนาะเฮ็ด
ได้หมดแล้ว เลยได้หมดแล้วนะมันก็อย่ามา
แม่นเฮ็ด
เฮ็ดบัดเช้าบัดแลงเนาะ
ช่วงมันห่ม
เลย
แบบว่ามันห่มเลยตอนนี้
ลูกอยู่นะบ่อยู่ก็ได้แล้วนี่
<laughs>
ลูกนอนไปแล้วจังได้เห็ด
ถือว่ามื้อนี้ก็เพิ่นฮู้อยู่เนาะ
เลย
มื้อตะเก้านี่มานี่ เพิ่นเจ๊ะแต่บ้าได้สลายเอ้ยนี่
อืม สู่ชีวิตเนาะ
เลย
แม่น
ทั้งเอาลูกแน่ทั้งอยากเฮ็ดเวียกแน่ แต่เฮ็ดคือคุณแมวคือคนแมวนะเอาลูกมาทางหลังอองไว้เนาะ
บ่เป็นถ้าดำนาได้อยู่
โอ้
เอ้า
อองลูกดำหน้าบ่
บ่ยังดำหน้าน่ะอันเจ๊ไว้บ่
เอาไว้ทางหลังได้อยู่
บ่หัวบ่จักลงตมบ่
บ่ว่ามันบ่เจ้าก้มมันบ่ก้มแล้วบ่
บ่
มัดไว้บ่
มัดโอเคมัด
ปานนั่นบ่นั่นน่ะ เจ้าก็ได้ จักว่ามันยากเจ้าก็ยาสิกลัว
บ่
เนาะเอาลูกไว้ทั้งหลังเลยดำหน้าเจ้าก็ได้ เออไอ้ผัว
บ่คันว่าเฮาลกก้ายังใครเลยเนาะ
บางเทื่อมันอยู่แล้วก็บ้าไว้ในขี้ต้ม
อาปา
อื ม
แต่เพิ่นยังบ่เป็นไปนางไว้ในขี้ต้ม
ยันแต่ล่มใส่ขี้ตมแล้วข่อยลูกมันสิ
เนาะ ก็โพดโพ
อันตรายได้นี่
ทางน้องอ้วนเอาก็ได้พี่น้องเอ้ยดำหน้าบ่ธรรมดาผ่านความทุกข์ความยากเอาลูกไว้ทั้งหลัง ทั้งหน้าอุ้มก้าบ่
กำมา
กำเอาอันนั้นแหละ
เลย
บ่อยู่ทางนี้นี่เพิ่นบ่ได้มักอุ้มมัดก้าเนาะ
อันนั้นแล้ว
เลยบ่ เจ็บ มากำมา
กำเอา
อืม
เลย
กำเอาคือกันแหละดำยากลูกกันตี
ก้มเนาะ บ่เขาว่าช่วงสีเฮาก้มสิช่วงสีหัวหลวนลงน้ำซับ
บ่ก้มหากับบ่ก้มแห้งนะ
<laughs>
ข่อยคนเตี้ยนี่เนาะมันก้มแห้งบ่เป็น
แห้งหรือบ่แห้งกับ มือจนว่าถึงดินพุ่นแล้ว
เพิ่นมีเทคนิคในการเฮ็ดเอาลูกเฮ็ดเวียกไว้นำเด้
เออ
โอ้เนาะ
บัดเกี่ยวข้าวได้ซะ
เกี่ยวข้าวอยู่ในห่ม แม่
บ่ได้เจ๊บ่เกี่ยวข้าวนี่
บ่
บ่
มันแดด
เนี่ยมันแดดเนาะ
เลย
<laughs>
<laughs> หลับหน้ามันสิมีช่วงบดเลยเนาะ
เลย
แม่น เด็กน้อยมันมักลิ้นฝนตกลิ้นยังเถื่อโอ้ย แฮงม่วนเขาแหละ
เออหมอนกัน <laughs> หนาวจนเซ็ต เฮ้ย สนิแด้พอดีมันงาม
เนาะ
พอดีเป็นตะแพงตะอู้ตะอ้อย
เลยปลูกผักบงถ้าเห็นนั้นใหญ่มันบ่งาม
แม่นความละว่าเนาะ
<laughs>
เฮ็ดพอดีตะอู้ตะอ้อย เตอ
แม่นบ่งามแล้วเนาะปัวบ่ได้
ผักหอมผักบุ้ง
เลย พอดีใส่พุ่นงามนะ
ผัก
แบบถ้า
แม่น
กาด
ใส่พุ่นบ่ไหล
พอดีเฮาใช้พุ่
ลกหญ้าลกหยังก็ง่ายเนาะ
นพุยเฮาพอดีพอจังซั่นถ้าว่าเฮ็ดนานใหญ่นี่ห่วยบ่มีพุ่นใส่บ่งามคือเก่าเพิ่นว่า
เราต้อง
เลย
เอาสูตรเราไปปลูกไว้สาวแก้ว
<laughs>
อย่าเฮ็ดนาใหญ่เด้อบัดนี้
ป้าข่อยโดดเฮ็ดนานบักยามแรงข่อยน่ะ
แล้วว่าจะผักบ่งามเนาะ
จังงามบ่งามเดี๋ยวนี้บ่ลงเบิ่ง ปลูกแต่เฮิงมันก็บ่งามแน่มันก้อยแก่บ่ได้เดียวนี่
มันบ่เกิดหญ้าดอก ดินมัน
มันบ่มีฮอดหญ้าอะไร
มันเป็นดินแห้งดินเหนียวเนาะดิน
แม่
แม่น
เหนียวบ่เกิดหญ้า
เกมนินดากได้นี่เนาะ พอดีจังหน่อยกับใบโพนี่ก็โอ้ยมันขึ้นไปนี่อยู่ห่มแล้วนี่น้ำสางทำนี่พี่น้องเอ้ยน้ำสางน้องอ้วนเฮาบ่ต้องห่วง
มันร่มได้แต่เนาะใบโพกัน
ผู้
แม่น
น้ำสร้างก็ได้เหมาะเลย
พี่น้องเอ้ย
บ่อนห่ม
หัวสวนเพิ่น
หยุ่มจักมือมันใส่นี่
สองมือ
สองมือ
เลย
เที่ยวมาหยุ่มอยู่จ้างนี่บ่
บ่จันว่าเอากระถางมาให้แล้วยอมให้มันเต็มด้วยว่าหมูพอมาจึงสิได้ลงมือว่า
<laughs>
ยอมเสมอวัน
หยุ่มไว้หยุ่มไว้เนาะ
เออ
เพราะว่า ถ้าว่า นั่นเราก็จางบ่คือเค็ม
จ้า
จาง
เลย
กินนี่ละกล้าไล่อยู่บ่
ได้
หากจางนี่เจ้าว่าได้คอยว่าไข่ก็เค็มเนาะ
แม่น
ถ้าว่ามันเค็มนี่เฮาเฮ็ดหยังก็บ่สิบ่ได้หั้นนะ
แม่น
อันนี้บ่แม่นว่าเว้าดอกพี่น้องเวลาฉุกเฉินเนาะเวลาเฮาบ่มีน้ำหั้นนะ เฮายังพอกินได้แน่
จากพี่จากน้องไปสก่อนพี่น้องเลยรอลุ้นกันในคลิปต่อไปว่าซั่นเนาะ
เลย
เฮาบ่มีน้ำมีหยังหั้นนะ บัดตอนขั้นทางนั้นใครอยู่เนาะ
เลย
เวลาอาบน้ำก็ใครแน่บัดนี้
เลย
เฮาอันบ่ได้ไปตักหาบมาเนาะเมื่อก่อนน่ะหาบมาอาบอยู่เฮือนบ่
แม่ โดย
บ้านนี้สำบายบัดนี้ หามบ่ไปอาบน้ำไปว่ะ มายวกอาบเลย
เลย
สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้ข่าวดีมาตลอด เมื่อวานนี้ก็ได้ที่นอนบ่
โดยสองคืน
สองสุด นอนแล้วบ่
นอน
เป็นอะไร
อ่อนดีอยู่
<laughs>
นุ่มดี
นอนรับอยู่บ่เลย
โดย
จนลืมตื่นพุ่นบ่จักเนาะ
บ่
<laughs>
ติดขันแล้วก็นอนบ่หลับ
มันฮ้อน มันแบบว่า เมื่อก่อนเราเคยนอนอันนั้นเนาะ เราเคยนอนแบบว่าบ่ได้นอนที่นอนหั้นนะ
แม่น
มันก็สิแปลกๆแน่ นอนก็บ่ค่อยอยากหลับปานใดได้ค่อยว่า แบบคือกันกับเฮานอนกับซากบ่นอนเนาะ คือกันกับเฮานอนกับซากบ่นอนนี่นะ <laughs> โอ้เพิ่นทันได้ดึงเนาะ
เลย
ว่าเพิ่นดึงก็พอ บ่ให้นอนที่นอนก็บ่แล้วได้เจ้า <laughs> เออ ลูกกับแม่ว่าคืออุ่นแท้ว่าแหละ
แม่บ่ได้นอนลูก
ลูกบ่ได้นอน
นอนตัวเก่าไว้ให้พอ
เอา ตัวใหม่เอาเจ้านอนลองเบิ่งซื่อบ่
เลย
แล้วกู้ไว้บัดนี้
เลย
บ่นอนอีกบ่บัดนี้น่ะ
นอน
ถ้าพอมาพุ่น
เลย
อ๋อเต้าเก็บไว้อ้างผัวบ่
เลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะจักแล้วว่ามื้อเพิ่นสิมาน่ะ
ยัง สิประมาณใกล้สิฮอดบุญพุ่นแหละ
ใกล้แล้วบ่บุญบ้านเจ้านี่
ใกล้แล้วยัง10 มื้อ
ยัง10มื้อ
เลย
แน่แสดงว่ายัง10มื้อเพิ่นสิมาซะเนาะ
เลย
เพิ่นสิมาดินบุญเนาะ
เลย
มาเดี๋ยวสิไปอีกบ่หรือว่าจังได
ไป มาลินบุญ เพราะว่าคอยลูกอยากไปลินไปหัวแหละบ่มีผู้อยู่นำเพื่อนบ้าน
เออ
เพิ่นอยู่เพื่อนเด้
ถ้า เออ
เพิ่นบ่ได้ไปดอกเพิ่นมาอยู่เพื่อน
<laughs> คันว่าเพิ่นไปเจ้าอยู่แม่นบ่
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ไปได้ก็แต่เอากันบ่เคยลงบุญนะ
เพิ่นนั่นได้
เลย
คันไปก็มีแต่เจ้าไปเลาะ
เลยไปกับลูกไป
บัดเพิ่นบัดมีแต่เผาเฮือน
เลย
เอ้าคักได้แบบนั้นเนาะ
เพิ่นบ่ไปได้
<laughs> เออ เพิ่นเป็นคนบ่มักลิ้น
เลย
บ่มักลิ้นบ่มักเที่ยว เป็นแบบใดเด้ผัวสะอ้วนนี่เนาะ สูงหรือต่ำ
สูง
สูงกว่าเจ้าบ่
เลย
เออ ยันว่าน้อยซ้ำกัน
บ่ละ
<laughs> เออ
ข่อยเพียงแต่บ่าแล้ว
โอ้แสดงว่าเพิ่นนี่คนสูง ลูกเพิ่นนี่ผู้ชายนี่คือสิได้แนวเพิ่นเนาะ
ตัวกกมันได้
เออ
แต่หาแนวแม่มัน
<laughs> เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่น แบบอยากสูงๆหน่อยนึงเนาะ
เลย แบบนี้ใครแน่แบบนี้
แม่น
มาได้ค่อยฮด
อันนี้มันอ่อนเด้ตัวนี้ สิเฮ็ดหยังมื้อแดงน่ะ
ฮดนี่เด้
ฮดก่อนจังขุด
แม่น
ป๋า
บ่ได้รถ
<laughs> เออ
แข็งเลย
ฮดก่อนจังขุดก็ได้ เพราะว่า มันอันนั้นเด้ เออถ้าซ้ำทางนี้นี่เออโอเคทางนี้เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดน้ำพักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อยู่พุกทับมันแค่นี้เนาะ
ปลูก <laughs> ปลูกแบบปลูกธรรมชาติ
เออ
ปลูกแบบปลอดสารพิษบ่
เลย
คือใส่ปุ๋ย
ใส่เลยใส่ปุ๋ยเย็นเด้
เออ ถ้าที่แรกๆเขาต้องใส่เนาะ
เลย
อย่าว่าปลูกแบบธรรมชาติเลยเด้
มันบ่งาม
โอ้
ผุ่นนะบ่พอมันบ่งาม ไม่ใช่มีผุ่น
เอาเฮือนย่าบ่มีบ่
มันบ่มีแบกมันบ่ได้นอนในตาราง
อืม ไม่นว่าขี้งัวขี้หยังน่ะบ่มีบ่
มีขี้งัวกะ เฮ็ดเพิ่นใส่เพืองพร้อม
โอ้
เฮ็ดคอก
แบบ แบบคอกกับมันแบบอันนั้นนะเนาะ
โดยคันสมมุติผูกในหั้นนะก็ไว้เฮ็ดทุน
อืม
ทุนใส่ให้นะ
มันถ้าปลูกให้หน้ามันบ่คือเฮาอยู่คอกเลยเนาะ
โดย
ถ้าอยู่คอกนี่มันสิอันว่า กวดเอาสบาย
โดย
นี่อยู่ให้หน้ากองไผกองมันเลย
ลองล่มได้
เต้าพี่น้องเอ้ย อ่ ทางสาวอ้วนเพิ่นก็เฮ็ดน้ำผักน้ำหญ้า มาวันนี้ก็เป๊ะแล้วบัดนี้เนาะ ไปสูบเบิ่งดูน้ำก๊อกนะ สูบเบิ่งดู แฮงบ่ โอ้ แฮงอยู่เนาะ โอ้ ใสแล้วเนาะ แต่ว่าอยากพืดๆ หน่อยนึงแม่นบ่ แต่กะโอเคอยู่ได้เนาะ เต็มแล้วบ่น้ำนี่
ยังอาบไม่ใช่
โอ้ ถังบักใหญ่หนึ่งเนาะ เพื่อสิสูบเต็ม
โดย
อันนี้นี่ เจ้าอันนี้เลื่อย หดน้ำเลื่อยนี่ออกได้นี่
โดย
กอบง เอามาปลูกบ่นี่นะ
โดย
อ๋อ นึกว่ามันเกิดเอง
บ่ เอามาปลูก
ยามฝนนี่ซ้ำสิกิน เบิดปี
ก็คุณออกหลาย
โอ้ แสดงว่าเราปลูกฮอบเลยนี่เนาะ
โดย ของผัวข้อยสองกออยู่
โอ้
ของปู่
นี่ของปู่ปลูก โดย โอ้ พี่น้อง น้ำมันก็ยุ่มแฮงคักแน่ ให้ซะ ไปเอาลูกเอาเต้ากินข้าวเที่ยงซะเนาะ โดย โดย เอา สบายดีเด้อ
สบายดี
เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาดินมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตบ้านสาวอ้วนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เถียงนาเพิ่นก็เฮือนเพิ่นก็ ป้าโต ถือว่าอันมันก็ฮ้อนแล้วเนาะ ก็เลยลงมาอยู่ฮ่มเงา ถือว่าเลินเฮือนเลินซานมันก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ มันมีฮ่มเลย ทางเฮือนเพิ่น เพิ่นก็เป็นฮ่มขาม ทางนี้ก็ฮ่มขาม บัดนี้มาทางน้ำสร้าง หรือน้ำบาดาลเพิ่นก็เจาะน้ำสร้างก็อยู่ฮ่มเนาะ ฮ่มกกโพ วันนี้เพิ่นก็มาขุดหนานผัก สิเฮ็ด สิปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ เวลาเฮาได้น้ำแล้ว แล้วก็สิปลูกหมากแตงหมากถั่วว่าซั่น พอได้ให้ลูกกินเนาะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่น โดย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดทุกผู้ทุกคน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องสาวแก้วแต่ต้นจนว่าจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ ก็พ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี